สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำขนมเจกันจ้า วันนี้จะพามาทำแอปเปิลพายเจจ้า พอดีมีพี่ที่ทำงานเขากินเจค่ะ ช่วงนี้เขาก็เลยขอให้ทำขนมเจให้สักอย่างหนึ่ง เราก็เลยถามพี่ว่าอยากจะกินอะไรพี่แกก็เลยบอกว่าแกอยากกินแอปเปิลพาย เออเราก็แบบลองทำดีกว่าแอปเปิลพายเจมันจะเป็นรสชาติยังไง แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะว่าทำน้องออกมาแล้วจะเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเราก็เอาน้ำตาลมาเคี่ยวกับน้ำค่ะ ให้น้องละลายเนาะ แต่ว่าไม่ถึงขั้นเป็นแบบสีคาราเมลนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงวานิลาลงไป คนน้องให้เข้ากันค่ะ น้องก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็พักน้องทิ้งไว้เลยนะคะ ส่วนผสมของแป้งก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะคะ ข้าวโอ๊ตค่ะ ผงวานิลาแล้วก็น้ำตาลนะคะ ที่จริงเราใช้ฝักวานิลาด้วยแหละ แต่ว่าเราลืมกดถ่ายมันอยู่ข้างล่าง <laughs> ไอ้ก้อนขาวๆที่โยนลงไปตะกี้นี้คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ ที่จริงทำพายมันต้องใช้เนยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเราคือทำเป็นแบบเจไงคะ ก็เลยใส่เป็นน้ำมันมะพร้าวแทน อยากจะบอกว่าหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นน้ำมะพร้าว เออ น้ำมันมะพร้าว แล้วก็กลิ่นวานิลาผสมกันคือแบบหอมมาก หลังจากนั้นเราก็ขยำขยำน้องให้เป็นหน้าตาแบบนี้เลยจ้า แล้วเราก็แบ่งส่วนผสมแป้งที่เราขยำไว้ตะกี้เนี่ยมาใส่ลงในพายนะคะ ถาดพายค่ะ แล้วก็กดน้องให้แน่นๆหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อที่เราจะเอาน้องเข้าอบก่อนที่เราจะใส่แอปเปิลนะคะ ถาดพายเราน่ารักไหม ตะมุตะมิดี <laughs> แล้วก็กดน้องให้มีความแบบเท่าๆกันนะคะ เอาเข้าเตาอบประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอให้น้องแบบจับทรงเนาะ ระหว่างนั้นเราก็มาปอกแอปเปิลจ้า แล้วก็หั่นน้องให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ ไม่บางมากเกินไปแล้วก็ไม่หนามากเกินไปเนาะ เอาจริงๆนะ เราไม่เคยทำขนมพายพวกขนมที่ต้องอบแบบแบบเจเลย เพราะว่าส่วนประกอบสำคัญของขนมที่ต้องอบอะ มันจะแบบมีเนยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่คืออันเนี้ยเป็นครั้งแรก ก็ทั้งกลัวว่ามันจะไม่อร่อย กลัวแบบมันจะไม่น่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราหั่นแอปเปิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาแอปเปิลที่เราหั่นอะมาผสมลงในน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้กับกลิ่นวานิลาก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้เปิดไฟแบบอ่อนๆเลยนะคะ พอไม่ให้น้ำตาลมันจับกันเป็นก้อนเนาะ แล้วก็คนน้องให้เข้ากันก็จะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้คือฐานพายที่เราอบก่อนหน้านี้นะคะ หน้าตาน้องก็จะออกมาประมาณนี้เลย แล้วเราก็เอาแอปเปิลเชื่อมเมื่อกี้นะคะ ที่เราเชื่อมตะกี้เนี่ยใส่ลงในถาดพายของเรา เกลี่ยน้องให้เสมอกันนะคะ ใส่ให้น้องให้พอดีเนาะ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ถ้ามากเกินไปเดี๋ยวมันจะล้นเนาะ เวลาที่มันแบบพองๆอะไรเงี้ย วันนี้เราทำสองถาดเล็กค่ะ เพราะว่า <laughs> ทำให้พี่ทั้งสองถาดเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้กินเจเนาะ เราหาขนมอะไรกินก็ได้ แต่ว่าพี่เขากินเจไงก็ ทำให้พี่เขากิน แต่ที่จริงอาหารเจขนมเจอยู่ที่เซเว่นมันก็หากินไม่ยากนะคะ แต่ว่ามันก็แบบเออเนาะทำให้พี่นานๆทีทำให้พี่ พอเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาส่วนผสมแป้งที่เหลือค่ะ มาโปะบนหน้าแอปเปิลของเราได้เลย อันนี้ความหนาความบางก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ แล้วพอโปะอ่ะก็ต้องเกลี่ยน้องให้เท่ากันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะสุกไม่เท่ากันเด้อ เอาจริงๆว่าตอนทำอ่ะก็ลุ้นนะ <laughs> ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง <laughs> กลัวแต่ว่ามันจะไม่อร่อย กลัวแต่ว่ารสชาติมันจะแปลกๆ เออ แต่ผิดคาด เอาไปให้พี่ชิม พี่บอกว่าอร่อยมากเลย เราก็คิดว่าพี่แกพูดเพราะว่ารักษาน้ำใจเราหรือเปล่า แกบอกไม่ไม่อร่อยจริงๆ เฮ้อ งั้นเราก็โล่งอกแล้วค่ะ พี่เขาบอกว่าอร่อย เราก็อบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่เสร็จแล้วพายของเรา เป็นพายเจนะ น่ากินไหมคะทุกคน